สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็ในคลิปนี้ก็มีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ จะเป็นวิธีการดูในส่วนของรหัสผ่าน บัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของ ที่มือถือของเรากันนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วน คลิกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google Chrome นะครับที่มือถือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Google Chrome ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่ส่วนของขีด3ขีดนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือ ของเรากันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับให้เราทำการคลิกกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่านะครับ ที่จะเป็นในส่วนของรูปฟันเฟืองกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกการตั้งค่ากันโลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่านะครับ โดยในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน บน Google ของเรากันได้เลยนะครับ การคลิก กันโลดครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการ รหัสผ่านบน Google ของเรากันนะครับ ก็ถ้าเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของ รายชื่อเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันนะครับ ที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้นะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเลื่อนหาในส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบก็จะให้เราทำการป้อนรหัสล็อกหน้าจอกันนะครับ หลังจากที่เราป้อนในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอกันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า Google ของเรากันนะครับ ก็ในหน้านี้นะครับก็จะเห็น ในส่วนของ username กับ password กันนะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนของ รหัสนะครับว่า เป็นอะไรกันบ้างนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของดวงตานะครับ เพื่อดูในส่วนของรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ที่มันเคยเป็นจุดๆๆนะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับ ก็ สามารถเอาไปใช้งานกันได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะ Copy กันได้นะครับ ทั้งในส่วนของ username กับ password กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชีGoogle กันนะครับ ก็ลืมรหัสก็สามารถดูกันได้นะครับสำหรับในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีนะครับ